และเป็นสัปดาห์ที่ สี่ ติดต่อกันนะครับ ที่กำไรของตลาดหุ้นบ้านเราโดน downgrade มาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับกสิกรเรามีการออกบทวิเคราะห์ในฝั่งของตัว ที เอฟ เอ็ม หรือว่าย่อมาจาก Tracking Fundamental Momentum ในการดู Earning per Share นะครับหรือว่าตัวกำไรของตลาดหุ้นนะครับในปีนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าเช้าวันนี้นะครับตัว อี พี เอส เนี่ยนะครับลงมาอยู่บริเวณประมาณ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า แล้วนะครับถามว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตอนยืนอยู่บริเวณประมาณ เก้าสิบห้า จนถึงวันนี้เนี่ยเราเจออะไรมาบ้างนะครับก็เราเจอเรื่องของตัวน้ำเราเจอเรื่องของตัวแผ่นดินไหวเราเจอเรื่องของตัว tariff เราเจอเรื่องของงบการเงินของกลุ่มแบงค์นะครับสามกลุ่มหลักๆเนี่ยนะครับก็เป็นผลที่ทำให้ SET เนี่ยมีการ downgrade ลงมาซึ่งของเราเนี่ยนะครับเราอยู่ที่บริเวณประมาณ แปดสิบแปด นะครับเราอยู่ที่บริเวณประมาณ แปดสิบแปด แต่ดูรันเวย์แล้วก็ต้องบอกว่ามี downside ของเราครับนะขณะตอนแรกเนี่ยนะครับโหตอนนั้นอยู่ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด นะครับเรากดลงมาแล้วนะนะครับแล้วก็หลังจากแผ่นดินไหวแล้วก็ตัว tariff เนี่ยเรากดลงมาต่ออยู่ แปดสิบแปด นะแต่ก็ต้องบอกว่าดูจากทรงแล้วเนี่ยเหลืออีกประมาณแค่สี่นะจาก เก้าสิบสอง ลงมา แปดสิบแปด เนี่ยผมว่ามีโอกาสที่มันจะโดน downgrade ต่อนะครับโดยหลักๆเลยในรอบนี้เนี่ย sector ที่โดน downgrade นะครับไม่ต้องคิดเยอะเลยครับแบงก์โดนเกือบหมดนี่เห็นไหมครับรายชื่อแบงก์เนี่ยโดนเกือบทุกแบงก์ นะครับแล้วก็พลังงาน นะครับเนี่ย ซึ่งสองอันนี้ sector ใหญ่พลังงานเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบงก์เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมกันเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการโดน downgrade นะครับก็เป็นเหตุผลที่ทำให้โดนปรับประมาณการลงมานะครับหลักๆเลยคือปิโตรเคมนะครับลบไป เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแบงก์ลบไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งภาพตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหตุผลที่ถ้าเราลองดูนะครับจากอัตราการเติบโตเนี่ยครับคุณลองดู <laughs> ผมไม่อยากเปิดชาร์ตนี่เลยมันเนี่ยครับเอ่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีการอัปเกรดทั้ง earning กับตัว target price พร้อมๆกันเนี่ยในหุ้นของเรานะ ตัวเดียวครับ นะครับแล้วก็เอ่อตัวที่ โดน downgrade target price นะครับก็เนี่ยครับสิบกว่าตัวยี่สิบตัวแต่ตัวที่โดนทั้ง target price โดนทั้ง earning นะครับแดงเถือกเลย นะครับโดนกันเยอะนะครับก็โดนทั้งนิคมโดนทั้ง เอฟ แอนด์ บี โดนทั้ง consumer staple consumer discretionary bank energy เอาง่ายๆครับโดนกันเกือบหมด นะครับเลยเป็นเหตุเลยเป็นที่มาว่าเราเริ่มเห็นการ downgrade นะครับเนี่ยอย่างต่อเนื่อง นะนี่คือเวลาหน้าหุ้นนะครับทุกคนนี่คือหน้าหุ้นนะ นะตัวบวกเนี่ยคือค่อนข้างน้อยมาก แต่ตัวลบเนี่ยในเชิงของ week on week นะครับเนี่ยโดนหมด นะครับหลักๆคือแบงค์แบงค์โดนจากอะไรครับก็คือโดนจากเรื่องของการ price in ดอกเบี้ยเข้าไปโดนจากการเรื่องของการ downgrade loan นะครับแล้วก็โดนจากเรื่องของการตั้งสำรองที่มีโอกาสสูงในอนาคตนะครับก็คือเอาง่ายๆคือสามไส้ในหลักของแบงค์เนี่ยโดนหมด นะครับก็ทำให้โดนปรับประมาณการลงมานะครับแล้วผมกดเป็น curve ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเคยเตือนไว้เมื่อตอนงบแบงก์ก่อนจะออก นะครับว่าเราเริ่มเห็นการสิ่งที่ทำให้แบงก์มันแข็งเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยคือคือดูดีขึ้นแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเริ่มผงกหัวลง นะครับแล้วสิ่งที่กลัวนั่นก็คือตอนนี้อันนี้อันนี้อันนี้มันเป็น fact แล้วนะแต่ถ้าใครจำได้เดือนก่อนน่ะตัว อี พี เอส revision เนี่ยมันยังอยู่ขึ้นอยู่เลยแล้ว foreign holding ก็ขึ้นแต่เราก็ระวังระมัดระวังไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้ perform เหมือนเดิมแล้วนะ นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเอ่อในฝั่งของตัวปิโตเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมครับว่านับตั้งแต่ในช่วงของ คิว สาม คิว สี่ ที่ผ่านมามาเป็น คิว หนึ่ง และเป็น คิว สอง ปีนี้เห็นไหมครับว่ามันเป็นเทรนด์แบบนี้เลย นะครับก็คือโดนทั้ง target price โดนทั้ง revision ก็เป็น sideway down แล้วก็ไม่แปลกที่เอ่อสองกราฟนี้มันจะเหมือนกันนะครับเวลา earning ลงแรงๆเนี่ยนะครับฝรั่งเนี่ยก็เทออก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังมองเหมือนเดิมนะว่ารอบปิโตเนี่ยอันนี้คือเฉพาะปิโตก่อนนะมันยังไม่ใช่รอบปิโต ปิโตเนี่ยอาจจะไปรอดูอีกทีนึงคือแบบครึ่งปีหลังเลยอ่ะแต่ครึ่งปีแรกเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างมากคือแค่เล่นเด้งไม่ไม่โตและจริงๆแล้วถ้าคุณเล่นเด้งในฝั่งตัว global play เนี่ยเราแนะนำนะครับว่าอาจจะไปดูในฝั่งของตัว เอส ซี จี พี หรืออาจจะไปดูในฝั่งของตัว อี เร็ก นะครับอาจจะดีกว่าที่จะมาช้อนซื้ออย่าง ไอ อาร์ พี ซี ปูนใหญ่ จี ซี ไอ วี แอล นะวันนี้ นะครับคือถ้าคุณเล่น global เหมือนกันเนี่ยนะครับอาจจะดูอีกมิติหนึ่งก็คืออิเล็กทรอนิกส์หรือแม้กระทั่ง เอส ซี จี พี อาจจะดูดีกว่าปิโตตัวอื่นๆในฝั่งของสาย olefin กับ aromatics ตรงนี้ นะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งภาพหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของตัว food บ้าง จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าคือเราก็ยังเห็นในเรื่องของตัว target price downgrade อยู่นะสมมติคุณลองดูเทรนด์แบบนี้ ความหมายคืออะไรมันก็ไม่ได้แย่แต่มันไม่ได้ดีครับ คือมันเห็นเทรนด์ของการเอ่อ upgrade earning นะ อี พี เอส นะแต่ในขณะเดียวกัน target โดนกดลงอะครับทุกคน ก็คือความหมายคือมันก็อาจจะใช้คำว่าทั้ง sector อ่ะมันก็อาจจะเห็นบางตัวที่มันดีกับที่มันไม่ดีแตกต่างกันไปในฝั่งของตัว food นะนะซึ่งถ้าถามเราตอนนี้มันก็จะเห็นตัวตัว upgrade earning บ้างนะนะครับเช่น ซี พี เอฟ Betago นะครับแล้วก็โอสถสภาเริ่มเห็นบ้างแล้วนะแต่ว่าบางคนก็อาจจะมีความกังวลว่าเฮ้ยแบรนด์อาจจะไปไม่ได้ไปสูงไปมากกว่านี้หรอกนะแต่ถ้าถามเนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยว่าเฮ้ย อี พี เอส ของมันเนี่ยพอเวลา earning เห็นไหมครับเนี่ยสี่เดือนที่ผ่านมามันแบบแบบเป็นลักษณะของการปรับตัวขึ้นนะ อี พี เอส เนี่ยนะ sideway ขึ้นมานิดนึง นะครับก็เริ่มเห็น foreign holding วกกลับขึ้นมาแล้วในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมา ก็เป็นไม่กี่ sector นะณตอนนี้ นะครับแต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมเอา อี เร็ก มากดให้กับทุกคนดูว่าเป็นยังไงเพราะตอนนี้มันผันผวนสูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทรงแบบนี้เราถามยังไงทรงแบบนี้ก็ต้องบอกว่าในฝั่งของตัว ตีความเนี่ยมันดูเหมือนเริ่มเป็นไปได้ยากนะอันนี้คือที่ผมทำไว้เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะก็คือเอ่อต้องบอกตรงๆว่าจะให้เอ่อเราปรับใน ตัวเลขของ SET เนี่ยจะเล่นไปทางขวายาก ก็คือ อี พี เอส จะเพิ่มจาก แปดสิบแปด เป็น เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ ยาก ยาก ผมว่ายากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออย่างมากก็คือเล่น band re-rating band แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึง หนึ่งสองเจ็ดห้า นะครับทุกคน ก็บอกแบบเดิมเลยนะครับ หนึ่งหนึ่งสี่ห้า ถึง หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ เป็นกรอบภาพใหญ่อยู่ หนึ่งหนึ่งสี่ห้า ถึง หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ ผมว่าเราเล่นได้ประมาณนี้แหละนะประมาณนี้เพราะ อี พี เอส เราอัปเกรดยากนะครับส่วนหุ้นนะครับที่ผมบอกไปเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยครับ เอส ซี จี พี Delta Hana นะครับ Thai Oil ส่วน สอง ตัวล่างก็คือ safe หน่อยก็คือ Gulf กับ จี พี เอส ซี คือผมยังไม่อยากแบบเปิดหน้าหุ้นเยอะเอาหุ้น safe safe ในปัจจุบันตรงนี้ไว้ก่อนนะนะครับนั่นก็คือภาพรวมคร่าวๆในฝั่งของตัวกลยุทธ์การลงทุนในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับ เรามีภาพอีกภาพหนึ่งนะครับในฝั่งของตัวหุ้นนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้อง ติดตามนะครับอันนี้เป็น paper weekly ของทางทีมกลยุทธ์เรานะครับถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวมันมันจะมีทั้งผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็เป็น presentation นะเราทำทุกออกวันจันทร์นะครับ แต่ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องติดตามกันเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการรายงานตัวเลข จี ดี พี ของทางสหรัฐอเมริกา นะครับสัปดาห์สัปดาห์นี้มีอยู่สามเรื่องสำคัญนะครับทุกคนหนึ่งคือ จี ดี พี สหรัฐอเมริกาสองคืองบ Mag เซเว่น สามคือการประชุมกนง.ของบ้านเรานะครับการประชุมกนง.บ้านเราเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันพุธนะครับซึ่งเดี๋ยววันอังคารเนี่ยวันพรุ่งนี้ผมอัปเดตกับทุกคนดูแล้วกันแต่วันนี้ขอเปิดภาพใหญ่นิดนึงก่อนนะครับนั่นก็คือ เรื่องแรกก่อนนะครับ จี ดี พี ของในสหรัฐอเมริการอบนี้คือต้องบอกว่ามันดูเหมือนกับมีความกังวล นะครับมันดูเหมือนกับมันมีความกังวลคือวันที่สามสิบเนี่ยสหรัฐอเมริกาจะมีการรายงาน จี ดี พี ซึ่งตอนนี้ตลาดทำซึ่งผมคิดว่าไม่น่าดิฟไปกว่านี้เยอะเลยนะ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน ไตรมาสแรกของการมาของทางผู้นำสหรัฐอเมริกา จี ดี พี ทำระดับต่ำสุดในรอบเกือบสามปีก็คือคาดหวังไว้ว่าจะโตลดลงเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วหลักๆไส้ในที่เป็นตัว drag จี ดี พี ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ รอบนี้ก็คือเรื่องของตัว trade deficit นั่นก็คือตัว net export เห็นไหมครับสีเทาก็คือติดลบ นะครับนั่นก็คือส่งออกชะลอแล้วก็นำเข้าสู่มาก ก็เลยเป็นที่มาว่าน่าจะเป็นตัวกด นะครับในฝั่งของตัว จี ดี พี ในรอบนี้ นะครับซึ่งนอกเหนือจากรอบนี้เนี่ยนะครับที่จะต้องติดตามกันเนี่ยนะครับนั่นก็คือตัวตอนนี้ตัวเลขนะครับของ ยู เอส Econ Recession ของในสหรัฐอเมริกาปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างมีนัยยะอันนี้ทำ survey จาก Strategist กับ Economist นะครับต้องบอกว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน เนี่ยนะครับอันนี้เป็น median forecast นะครับเอ่อแล้วคุณดูคุณดูตรงเส้นปะนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยังอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้วิ่งขึ้นมาเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับความกังวลเรื่องของ recession หรือว่าเศรษฐกิจถดถอยเพิ่มขึ้นแต่สิ่งที่มันมีความสำคัญอ่านะครับโทษทีครับและอันนี้คือโอกาสของการเกิด recession นะส่วนประมาณการของนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่อันนี้ผมไม่เอา World Bank ไม่เอา ไอ เอ็ม เอฟ นะผมเอาเฉพาะนักเศรษฐศาสตร์ที่วิเคราะห์เลยนะ survey นะครับกลายเป็นในฝั่งของตัว จี ดี พี เนี่ยปรับตัวปีนี้นะครับลดลงมาจาก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับมาเป็น หนึ่งจุดสี่ เพียงแค่ หนึ่ง เดือน นะครับจาก สองเปอร์เซ็นต์ มาเป็น หนึ่งจุดสี่ เพียงแค่ หนึ่ง เดือน แล้วปีหน้าเนี่ยจาก หนึ่งจุดเก้า เนี่ยลงเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับไอ้กราฟเมื่อกี้เนี่ยมันบอกว่าเป็น recession แต่ไอ้กราฟนี้มันพยายามจะบ่งบอกว่ามันจะเป็น stagflation หรือเปล่า ปรับเหมือนกันครับแต่รอบนี้ดูเหมือนปรับยังไม่ได้เยอะเป็นเหมือนแบบอั้นๆไว้อยู่นะครับนั่นก็คือตัวเลข พี ซี อี นะครับปรับประมาณการจากเดือนก่อนที่ สองจุดเจ็ด มาเป็น สามจุดสอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังจะเห็นภาพได้เลยนะครับว่าตัวเลขต่างๆตัวก็โทษทีครับเรามีเอาเอาให้ครบเลยนะวันนี้เอาเอาตัวเลขสำคัญให้ครบเลยนะเพราะโพล survey เนี่ยเพิ่งออกมาเมื่อวันศุกร์นะครับทุกคน เอ่อส่วน unemployment rate เนี่ยปรับตัวขึ้นจาก สี่จุดสาม เป็น สี่จุดหก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าเอ่อ ก็ต้องบอกตรงๆว่าเงินเฟ้อถ้าถ้าถามผมนะรอบนี้เออผมแอบแปลกใจนะผมดูตัวเลข ไอ เอ็ม เอฟ ผมดูตัวเลข Economist ของทางอเมริกาปรากฏว่ารอบนี้หลายคนยังไม่ได้ปรับประมาณการตัวเงินเฟ้อเพิ่มขนาดนั้น ซึ่งไส้ในแต่ละคนแตกต่างกันไปเพราะส่วนใหญ่ก็อาจจะมองว่าไม่น่าที่จะยึงดึงภาษี สำหรับทุกประเทศเพราะผมอ่านในไส้ในของ Median Forecast ในรอบนี้ทุกคนเชื่อว่าไม่น่าจบในเรื่องของการปรับเพิ่มภาษีกันแบบตัวเลขที่เราเห็นในวันที่สองเมษายน นะครับทุกคนไม่เชื่อแบบนั้นนะทุกคนบอกว่ามันมีอยู่จริงแต่มันอาจจะเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆจีนอาจจะลงมาเหลือ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ระดับที่ไทยโดนสามสิบหกเวียดนามสี่สิบกว่าแล้วก็ จีนร้อยกว่าไม่ใช่แบบนั้น นะเลยเป็นที่มานะแต่ว่าอันนี้มันเป็นการหักปากกาเซียนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นะแต่ว่าตัวเลขสำคัญเนี่ยมันส่งออกแล้วก็บ่งบอกมาเป็นแบบนั้น นะครับ ส่วนอีกประเด็นนึงเนี่ยนะครับที่ผมอยากแชร์กับทุกคนแล้วมันมีความสำคัญอยู่นิดนึงเลยเนี่ยนะครับนั่นก็คือตัวเลขของ Goldman ครับ อันนี้มีความสำคัญอยู่ตรงนึงนะครับทุกคนเป็นความสำคัญตรงที่ว่ารอบนี้นะครับพอเวลาสถานการณ์เศรษฐกิจของอเมริกาเป็นแบบนี้ มีความเสี่ยงแบบนี้นะครับต้องยอมรับตรงๆก่อนว่าณวันนี้ นะครับณวันนี้นะครับตัวเลขที่เราเห็น ของทาง เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับรายงานออกมาแล้วนะครับอ่าอ่าหมายถึงว่ากำไรไตรมาสหนึ่งนะครับของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยรายงานออกมาแล้วประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเอ่อส่วนใหญ่เนี่ย beat หรือว่า beat ประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือรายงานออกมา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วของจำนวนบริษัทนะครับจำนวนส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย earning เนี่ย beat แต่ก็ต้องบอกว่า beat เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า long term average เนี่ยนะครับตัวส่วนใหญ่เนี่ยจำนวนที่รายงานออกมาเนี่ยมัน beat ประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ รอบนี้ต่ำกว่า long term average เล็กน้อยที่ สี่สิบหก แต่ถ้าคุณเทียบกับ สี่ ไตรมาสย้อนหลัง สี่ ไตรมาสย้อนหลังจำนวนหุ้นส่วนใหญ่ beat ห้าสิบเปอ แปดเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสหนึ่งเนี่ยถ้าออกมาแล้วเท่านี้ beat แค่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะส่งผลให้ตอนนี้เฮ้ยมันเริ่มเห็นสัญญาณชะลอนิดๆนะนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรามองกรอบแนวรับของ เอส แอนด์ พี เนี่ยอยู่บริเวณประมาณ ห้าพันสองร้อย ห้าพันสามร้อย นะครับ เรามองกรอบประมาณ ห้าพันสองร้อย ห้าพันสามร้อย อยู่ลบ ศูนย์จุดห้า standard deviation บน อี พี เอส ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับซึ่งเราใช้คำว่าอาจจะยังไม่ต้องรีบเพราะอันเนี้ยมันมีความสำคัญตรงที่ว่าพอเวลาเศรษฐกิจมันชะลอเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย คุณจะสังเกตได้เลยนะว่าอ่ายอมรับว่า CAPEX นะครับซึ่ง CAPEX เนี่ยต้องบอกตรงๆว่าเอาแค่ Magnificent Seven เจ็ด บริษัทเนี่ยมันคิดเป็นหนึ่งในสี่ซึ่งถ้าวันนี้มันมีการรายงานออกมาเนี่ยเช่น Google รายงานออกไปแล้ว เจ็ดหมื่นห้าพัน อีกสามบริษัทถ้ามัน maintain อยู่ที่ประมาณ สองแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านได้เนี่ยอย่างน้อยเงินสดของ CAPEX ของ Capital เนี่ยฝั่งในการลง เอ ไอ อ่ะมันไม่ได้ลงครับแต่ประเด็นหนึ่งเลยคืออะไรประเด็นนึงคือเริ่มมีความกังวลในประเด็นนี้ครับสำหรับหุ้นในสหรัฐอเมริกานะ Share Buyback กับ Dividend เริ่มอดอ่อนตัวลงมานะครับคุณลองดูจากนี่นี่ครับ percentage growth อ่ะเมื่อกี้ผมผมพูดไปแล้วนะว่าอ่ะมันก็ยังอยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่สำหรับในฝั่งของตัว CAPEX นะครับลงลงมาจาก สิบสอง แต่ถามว่าลงไหมลงเหมือนกันนะแต่ว่าเห็นไหมครับนี่ครับ share buyback กับ dividend เนี่ยลงจาก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ลงจาก เก้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year อันเนี้ยมันจะเป็น indicator ที่หลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะ หุ้นในสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องระวังกับประเด็นนี้ไหมอันนี้ผมเปิดเป็นปลายเปิดไว้ก่อนนะนะสำหรับ Mag เซเว่น ที่จะมีการรายงานงบแล้วเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วในเรื่องของตัว จี ดี พี อเมริกานะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ จี ดี พี อเมริกา Mag เซเว่น ดู CAPEX Cycle ดีๆแล้วก็ที่สำคัญคือกนง.ซึ่งกนง.เดี๋ยวพูดในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมกล่าวโดยสรุปผมคิดว่า SET Index เนี่ยน่าจะยังมีโมเมนตัมที่ไปต่อนะครับแล้วผมมองว่า Delta เนี่ยน่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนตลาดนะครับ Delta เนี่ยน่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนตลาดเผลอๆเนี่ยเป็นตัวเดียวนะนะครับ Delta น่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนตลาดตัวเดียวนะครับแล้วก็อาจจะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าทันเขาจะทำตัวเลขเท่าไหร่นะอาจอยู่สักเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยหรือเปล่าบริเวณประมาณตรงนี้แต่ผมบอกก่อนนะว่าเล่นได้ประมาณนี้ถึงไตรมาสสองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอย่าลืมขายทำกำไรกันนะนะครับเพราะว่าเราแนะนำเล่นกันขึ้นมาบน tactical call บนเงินที่เรามองว่ามันไปไหนไม่ได้บนเงินที่เรามองว่าออกจากแบงก์แล้วมันต้องหาที่ไปอะไรต่างๆก็เป็น tactical call ในฝั่งตัว Delta เราขึ้นมานะครับแล้วก็ในประเด็นถัดมานะครับหุ้นแถวสอง นะครับก็เรากลับมาดูในฝั่งของตัวโรงไฟฟ้าด้วยอย่างที่เมื่อกี้เราอธิบายไปนะครับแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ตัวอื่นๆนะครับแล้วก็ตัวไทยออยล์นะครับนั่นก็เลยเป็นภาพรวมในระยะสั้นๆตรงนี้นะครับเก็งกำไรสำหรับนักลงทุนรับความเสี่ยงได้สูงนะครับเดลต้าฮาน่าเป็นแถวสองเราลงมานะครับสำหรับ Global Play เป็นตัว top นะครับเป็นตัว เอส ซี จี พี Domestic Play เป็นตัว Gulf กับตัว จี พี เอส ซี นี่คือ pattern คร่าวๆในสัปดาห์นี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันนะคือผมต้องบอกก่อนว่ายอมรับก่อนว่า Consensus Call ตอนนี้ call เรื่องดอกเบี้ยกนง.ลงแต่ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมผมอาจจะบอกว่าประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันอะ ถามว่า room ในการ maintain ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีบ้างไหมมีแต่ผมเชื่อว่าน้อยนะครับแต่ถามว่าไม่ไม่ได้แบบไม่มีเลยหรือว่านอนมาไหมอาจจะยังไม่ได้มองขนาดนั้นแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดู trick กันนะว่าถ้าเป็นไปตามที่คาดการไว้หรือไม่เป็นตามที่คาดการไว้เนี่ย Finance กับ Bank จะ pair trade ยังไงแล้วก็หุ้นที่มันเล่นกับ Rate Sensitivity มันจะมองยังไงต่อนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมภาพรวมประมาณนี้นะครับ